รื่องพรฟ้าค่ะพี่ณวัฒน์เรื่องพร
ฮะ
พรฟ้า
ฟ้า
พรฟ้า
พอ
พรฟ้าเขาบอกว่าอยากอยากเข้ามาเคลียร์กับพี่ณวัฒน์
อ๋อ ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ฟังเลย น้องเขาบอกเหรอฮะ
อา
ใช่ค่ะวันนี้เลยค่ะ
วันนี้เลยไปตามมาจากไหนอีกอะฮะ
เมื่อเช้า
มาเช้าค่ะมาเช้าน้องให้สัมภาษณ์
เมื่อเช้าเขาไปไหนไปวัดไร่ขิงเหรอฮะ
บอส
อ๋อ
ไปงานที่ไหน
เขามีงานเปิดตัวของ
อ๋อโอเค
ก็เลยให้สัมภาษณ์มา
ก็ไม่เป็นไรสักวันหนึ่งก็คงจะมีโอกาสได้เจอกัน นะฮะเงื่อนไขของผมมีอย่างเดียวที่ชัดเจนมากๆก็คือต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับ บริษัทที่ผมไม่ยอมรับและปฏิเสธโดยสิ้นเชิง ถ้าปฏิบัติได้ทำได้ก็เป็นจุดเริ่มต้นแห่งการมาเริ่มคุยได้แต่ถ้าเกิดไม่
ทีมเคลียร์
ยังมีความสายสัมพันธ์อยู่แล้วก็ยังเกี่ยวข้องกันอยู่ไม่ว่าต่อหน้าและลับหลังอย่างเงี้ย เราก็คงขออนุญาตเอ่อไม่ไม่ยุ่งเกี่ยว
อืม
ตัวเขาเองเขาก็บอกว่าหมดสัญญาแล้วไม่มีอะไร
อ่ะก็อันนี้จะต้องถามจากเขาแบบชัดเจนเพราะว่าผมก็เจอความไม่ชัดเจนมาจากคนที่ดูแลวีนาแล้วเข้ามาถึงออฟฟิศแล้วอยู่ๆตอนนี้เขาก็ไปส่งนะฮะไปดูแลทางนั้นกลับไปเหมือนเดิม
ไม่มีอะไร อืม อา
นะฮะเราเราก็ไม่อยากถูกคนหลอกแต่ถ้าเกิดสมมุติน้องเขาชัดเจนจริงๆ แล้วไม่ก่อให้เกิดปัญหาตามหลังมาจริงๆ ก็สามารถคุยกันได้ครับ
อืม
ไม่ได้ขนาดนั้นที่จะไม่คุยครับนะฮะ
โอกาสยังมีใช่ไหมคะสำหรับพรฟ้า
โอกาสยังมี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 ฮะมีฮะไม่มีปัญหาครับก็ตอนนี้ก็มาจะหมดแล้วนี่ฮะก็แพรวันนี้ก็
เร็วๆนี้นะครับ
เออ
มาแล้วใช่ไหมฮะอแมนด้ามาแล้วก็คงเหลืออีกคนเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเคฮะ
พี่ณวัฒน์ให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์ครับณตอนนี้
อุ้ยครบทีม
อะไรนะ
ให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าตอนนี้เขาอยากกลับมาอยู่
ก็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 ได้อย่างน้อยก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างกับน้องเนี่ย มันมีสองบริบทบริบทแรกก็คือเรื่องของ Miss Earth ซึ่งเป็นเป็นเป็นรอยร้าวที่ค่อนข้างจะเจ็บปวด
อืม
นะฮะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าอาจจะน้องต้องทำตามในหน้าที่เราพยายามทำความเข้าใจเพราะตอนนั้นก็มีคนดูแลแล้วก็มีเจ้าของที่ถือลิขสิทธิ์ณสมัยก่อนหน้านั้น
ครับ อืม
นะฮะก็อาจจะเป็นผู้ที่อยู่ อยู่เบื้องหลังในการที่ดูแลน้องด้วยนะครับแต่สำหรับเรื่องของการเอ่อเข้ามาอยู่ในยุคที่ผ่านมาห้าปีนี้ก็